ลั่นของชัยต่อเนื่องเรียนเชิญเลยนะครับผู้ที่มีอัตภาพสังขารมาจุดธูปร่วมกันอธิษฐานในกระถางธูปมหาพันร้อยแปดในวันนี้ให้ไหลมาเทมาให้สมบูรณ์พูนสุขในขณะนี้ท่านพันโทสุพจน์สุวาคพันธ์ประธานในพิธีบวงสรวงอธิษฐานจิตจุดเทียนเบิกพระฤกษ์เบิกชัยและจุดเทียนบวงสรวงบูชามหาพรหมมหาเทพมหาเทวดาสักการะหลวงพ่อร้อยเอ็ดในการนี้และองค์ปู่ฤาษีจุดธูป16 ดอกเป็นโสรมงคลเพื่อเปิดบุญในสภาพยานของปู่ฤาษีมหาพรหมทั้งหลายคุณงามความดีของเหล่าทวยเทพเทวดาทุกช่อชั้นวิมานอัตภาพสังขารจุดธูป16 ดอกร่วมกันบวงสรวงบูชาเทวดาขออนุญาตกราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับผมสาธุพุทธะมะอะอุนะโมพุทธายะชัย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 โยพุทโธมีชัยธัมโมมีชัยสังโฆมีชัยพุทธะมะอะอุนะโมพุทธายะพุทโธเปิดธัมโมเปิดสังโฆเปิด
พุทธังอาราธนานังธัมมังอาราธนานัง
สังฆังอาราธนานังพุทธังปฏิทิเนธัมมังปฏิทิเนสังฆังปฏิทิเนพุทธะมะอะอุนะโมพุทธายะโอมอุมานมุทายะสัสสุมังโอมอุมานมุทายะสัสสุมังเครื่องเสียงของหลวงพ่อก็จะออกเอฟเฟกต์เต็มที่นะครับออก power ให้เสียงดังๆนะครับเป็นบารมีทั่วหมื่นโลกนะครับจักรวาลแห่งนี้ด้วยเถิด
สัก นะครับในขณะนี้ท่านประธานในพิธีพร้อมทั้งคณะสงฆ์นะครับและปู่ฤาษีนะครับประกอบพิธีการจุดเทียนมหาบารมีเบิกพระฤกษ์เบิกชัยและจุดธูปนะครับ16 ดอกเป็นโสรสมงคลและมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์อำนวยอวยสารในการประกอบกิจในการนี้ทุกทิพาราตรีการมหาจักรพรรดิสมบัติของนะครับนั่นเรียกว่าพุทธบริษัททั้งสี่นั่นมีทั้งพระภิกษุสงฆ์องค์สามเณรมีทั้งปู่ฤาษีชีพราหมณ์และมวลหมู่มนุษย์นะครับศรัทธาฆราวาสหลังจากนั้นแล้วท่านปักสังเวยเครื่องบวงสรวงขออนุญาตอธิษฐานนะครับแล้วปักสังเวยเครื่องบวงสรวงครับท่านนะครับบัลลังก์บายสีแล้วก็นะครับเครื่องกิยาบูชาต่างๆไม่ว่าจะเป็นนะครับภักษาหารพระหารต่างๆนะครับขออนุญาตนะครับ
พ่อเครื่องเสียงเครื่องเสียงเครื่องเสียง
จุดเทียนเบิกบารมีองค์หลวงพ่อนะครับ
พ่อไม่ใช่สายไม้เอาไม้สายไหมพ่อ
101 หรือว่ารูปที่ 101นะครับผมสาธุนะครับเปิดทางให้พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับท่านนะครับสาธุสาธุ
เดี๋ยวนะแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวสายไม้กำลังมาครับผมกำลังมา
งานไปกับ ให้ได้ตรงรัก นาพัฒนาตุปันนาคนาสระ นา สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง สทาโสติภวันตุโว
โย อินทราโกปริกิสาโมปราปิคาโรมากริยติการัมหาโอมปริกาตารุกชาอินดาบริเกบะฮัมโมบะกิชามหาอิตารุกปรมิตาชาอินดรามาโกปรเมกตาอินดราปรามาโกปรเมกาอินดราโกปรเมบารมีบารมีกเตโรปรกโทปรมิโตอมารการโทอมารกิชมาโกปรมาโกปรมิกาอินทราโกธามาอินทราปรมาการิยาโนอมาสาริการมโกปราเอสนรามหาสีรามาสีรกิทายเตกรติกรมหาอริยเตกรถาอริยเตกรธมหาสัมมาสัมมาราเกชารตาริยมาอินทรากาเตระอินทรปริมากาอินทรกติยมหาขอปริกิสมากาเตระกิตรมหาอินทรากาตาอินทรบิดาปรกติยมหาอริยเตกรถาสัพพทาริกนารายาอิรคาเตระกิชมการติยรถาสาธุสาธุสาธุ
โอ้โหพระอาทิตย์พอดีจัดให้หมดเลยเนาะ โอ้สุดยอดจริง
ดูเอานะน้องฟอง
ๆสุดมากเลยพี่โอ้โหเยี่ยมมากเลยพี่
ค่ะ
พระฤาษีเดิน
สุดยอดสุดยอด